สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัด MYROGAMING นะครับวันนี้นะครับนัดก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับ Artifact นะครับว่าเพื่อนๆควรเลือกอะไรก่อนควรใช้อะไรก่อน ไม่ว่าจะเป็น Artifact แดงทอง แล้วก็มาสีฟ้านั่นเองนะครับแบบเร็วๆเลยเพื่อนๆจะได้เหมือนกับ save แล้วก็ไปดูนั่นเองนะครับสำหรับอันดับ1นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับเดี๋ยวนัดบอกก่อนแล้วกันว่าในทีมนี้ส่วนใหญ่ทีมที่นัดจะเลือกเนี่ยจะเป็นทีมที่ popular ก็คือจะเป็นทีมน้ำแข็งนะครับแล้วก็เป็นทีม summon แล้วก็ทีมทั่วไปนะครับแล้วก็ลองมาก็เป็นไฟแล้วก็ป่าเถื่อน ส่วนอย่างเช่นทีมแสงใช่ไหมครับทีมแสงรวมพลังแรลลี่แล้วก็ทีมพิษเนี่ยอาจจะมีการคาดเคลื่อนเพื่อนๆเอาดูแล้วก็ไปประยุกต์ใช้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวละครหลักๆที่จะใช้ Artifact ก็คือจะเป็นพวกยูเรียนนะครับการใช้งานก็คือจะเป็นแบบตัวแบบเหมือนกับที่แจกฟรีแล้วก็ใช้งานได้แทบจะทุกคอนเทนต์ก็คือพวกยูเรียนใช่ไหมเฟอร์บาร์แกเรียสอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ตัว sup ตอรินอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะไปดูกันเลยดีกว่านะครับน่าจะพยายามเหมือนกับอธิบายให้ได้ดีที่สุดละกันนะครับส่วนถ้าใครอยากจะได้เหมือนกับรายละเอียดเบื้องลึกนะครับเข้ามารับชมแล้วก็ถามนัดในไลฟ์ได้นะครับอย่าลืมใช้โค้ดนะครับ MYROGAMING นะครับเพื่อให้ได้เต๋า10 อันนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับอันดับแรกนะครับสีแดงเลยละกันนะครับหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่า Witch Remain ดีนะครับแต่ในมุมมองของนัดนะครับถ้าทีมของเพื่อนๆตายบ่อยโดน damage แรงนัดแนะนำให้เลือก Drugo Blast Jar นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการอยู่รอดมอนตีเบาเราอยากต้องการตีแรง speedrun เอา Witch Remain นะครับและแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ย ต้องการผ่านด่านยากๆด่าน 15 16 17 18 อะไรเงี้ย Drugo Blast Jar จะเหมือนกับดีขึ้นมามากเลยเพราะว่า Witch Remain เนี่ยมันไม่ได้ติด 100% หลังๆไปต่อให้เพื่อนๆทำแม่นยำ300 แล้วนะครับใช้ skill ไป 2 ครั้งติดแค่ครั้งเดียวอะไรอย่างนี้นะครับจำเป็นจะต้องใช้ skill ที่มีหลายฮิตนั่นเองหลายฮิตก็คืออย่างเช่นพวก Warres หรือว่า l o s e n i a ในการที่จะทำให้ skill ลดเกาะติดนะครับสองอันนี้เป็นอันดับ1นะครับเลือกได้ไม่ต้องเลือกอะไรเลยสำหรับในมุมมองนัดหลายๆคนบอกว่าสำหรับแท้งเนี่ย เอา Gatekeeper ดีไหมนัดคิดว่า Gatekeeper เนี่ยมันไม่ดีเท่า Drugo Blast Jar แล้วนะครับแล้วก็พอหลังๆหลังจาก12 อัพเลเวล12 ไปแล้ว Drugo Blast Jar จะคุ้มกว่ามากเพราะมันใช้ได้กับแทบจะทุกแท้งเลยไม่ใช่แทบจะทุกจังไม่ใช่แทบจะทุกแท้งทุกแท้งเลยนั่นเองนะครับกาเดสก็เปลี่ยนมาใช้อันนี้ได้ในมุมมองของนัดนะและมันจะทำให้ monster เนี่ยตีทีมเราเบาลงด้วยไม่ใช่แค่แทงนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ย monster มันจะตีเป็น AOE แล้วอันนี้ดีมากๆนะครับอ่ะเรามาดูชิ้นที่ 3 กันดีกว่าชิ้นที่ 3 ถ้าเลือกได้จะเลือกอะไรอันดับ1 Witch Remain หรือ Drugo Blast Jar ถ้าเลือก Witch Remain ก่อนอันดับ 2 ก็เป็น Drugo เนาะถ้าสมมติ Drugo เลือกอันดับ 1 อันดับ 2 ก็เป็น Witch Remain นั่นเองนะอันดับ 3 เนี่ย จะเริ่มเปลี่ยนแปลงละถ้าเพื่อนๆต้องการ damage นะครับเพื่อนๆเอาดอนไปนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการ damage เอาดอนไปถ้าเพื่อนๆมีทีม heal และต้องการที่จะทำให้ damage แรงนัดแนะนำให้เอาโซล่าคิงฮอนซึ่งทีมนัดไม่ได้ใช้ heal ฉะนั้นนัดเลือกอันนี้ไป นัดก็จะไม่เหมาะถูกต้องไหม แต่ในทางกลับกันถ้าเพื่อนๆใช้เฟโรเซียเฟโรเซียก็คือน้องภูตนะครับ เป็นตัว sup PVE ที่เก่งที่สุดนะตอนนี้ในมุมมองของนัดนะ ถ้าไม่นับตัวอมตะนะครับมิทราเซียอะไรพวกเนี้ยตัวนี้ครับตัวนี้ตอนนี้ตู้มันอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ตัวนี้เป็น main หลักในการ sup นะครับ นัดแนะนำให้เพื่อนๆเลือกเสื้อตัวนี้มาเลยนะครับ เสื้อตัวนี้จะเป็น priority ทันทีนะครับ จะเป็นเหมือนกับอันดับความสำคัญจะขึ้นมาทันที เพราะว่าเสื้อตัวนี้มันจะทำให้ทีมเราอะโดน damage ลดลง ทีมเราที่มีโล่โดน damage ลดลงนั่นเองนะ ตอนนี้ก็น่าจะได้ 13 14% 16%อะไรเงี้ย ถือว่าลดได้เยอะมาก รวมกับอันนี้อีกนะครับ ก็ยิ่งลดอีกอันนี้ 15%บวกนั้น โอ้โห เราโดน damage ลดลงไม่ต่ำกว่า 20%นั่นเองทำให้เรารอดนะครับ อันนี้เป็น combo ที่ดีมากนะครับ ต่อมาเพื่อนๆก็ถ้าสมมติเพื่อนๆเลือกดาวไปนะครับ เพื่อนๆก็เลือกต่ออันนี้ได้ ถ้ามีทีม heal แต่ตอนนี้นัทไม่ได้ใช้อันนี้ละ เพราะนัทไม่ได้ใช้ heal เลยนั่นเองนะครับอ่ะต่อมาเพื่อนๆก็เลือกเป็น Rift Hourglass ก็ได้ Rift Hourglass เนี่ยขึ้นอยู่กับว่า เอ้ย โอเค เราต้องการที่จะใช้ skill ulti บ่อยขึ้นไหม สมมติเราตีบอสใช่ไหมครับ skill บาง skill อ่ะเราต้องการกางโล่หรือว่าหักดาบบอส มันไม่ทันอ่ะ มันเหลืออีกวิเดียววิ 2 วิ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกอันนี้มา มันจะทำให้การใช้ skill การ smooth ของ skill การเหมือนกับ timing ของ skill ทำได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับ Rift Hourglass นะครับ ต่อมาอันนี้มันจะเป็นเหมือนกับตัว choice เกี่ยวกับธาตุละนะครับ อันนี้ดีมากๆ Queen Fan สำหรับใครก็ตามที่เล่นทีม summon และมีเพลมสตาร์เพลมสตาร์หรือว่าแม่นาคนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเพลมสตาร์หรือเล่นสาย summon แม่นาคนะครับ อันนี้มันจะอยู่ในอันดับ 2 อันดับ 3 เลยนะครับ ถ้าสมมุติเพื่อนๆเลือกดูโก้บลัสจาปุ๊บใช่ไหมครับวิชิเมนเพื่อนๆไม่ได้ใช้ เพื่อนๆสามารถเลือกอันนี้แล้วใส่ให้เพลมสตาร์ damage เพื่อนๆจะเพิ่มขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยทันทีนะ เพราะมันเพิ่ม derivative นะครับ derivative damage ให้กับ p r e m Star นั่นเองนะครับ ต่อมาอีกอันถ้าเพื่อนๆเล่นสายป่าเถื่อนหรือ Dauntless หรือว่าตีเร็วนะครับสายฟ้าเพื่อนๆหยิบอันนี้มาเลยนะครับ อันดับ 2 อันดับ 3 เลยนะครับ อันนี้ดีมากๆ เป็นอะไรที่จำเป็น ถ้าเพื่อนๆเล่นสายไฟอันนี้มันจะดีนะครับ ดีดีใน Velocity แล้วก็ Erich แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ แคสปานะครับ หรือจะเอาไปใช้ให้กับ ไอเขาเรียกว่าอะไรนะฟอร่าก็ดีเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีเหมือนกับประจำตัวนะครับ อันนี้ก็ดีประมาณนี้นะ นอกนั้นนะคิดว่ามันเป็นเหมือนกับอะไรที่คนไม่ค่อยใช้กันมากกว่านะครับ ถ้าใครชอบก็โอเค อันนี้ก็ดีเหมือนกัน อันนี้ก็ถือว่าดี The Great River Lamb นะครับ แต่เนี้ยนัดมองว่ามันเป็นอะไรที่สามารถที่จะใช้ได้แบบเหมือนกับแทบจะทุกอย่าง ส่วนสาย summon จะโชคดีหน่อยนะครับ ที่สามารถจะใช้อันนี้ได้แบบฟรีๆเลย ก็คือได้เปรียบกว่าตัวอื่นนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับหน้ากากเนี้ยนัดยังไม่ได้ลอง test ถ้าใคร test แล้วดีอ่ะเพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ได้นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดู Legendary Legendary เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าเพื่อนๆ น่าจะสนใจมากที่สุดละสำหรับ Legendary อันที่ดีที่สุดในมุมมองของนัทนะครับนัทคิดว่าเป็น Eyeball of the Giant นะครับ Eyeball of the Giant เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุด ต่อให้มันมีสีแดงแล้ว มันก็มีอะไรที่มันจะเพิ่ม damage ให้กับ Ultimate Skill ก็คือ skill สุดท้ายของเพื่อนๆได้นะครับ อันนี้ใช้ได้ตั้งต้นเกม ตั้งแต่ต้นเกมยัน end game เลยนะครับ แทบจะไม่ได้เปลี่ยนเลย อันนี้ดีมากๆ รองลงมาอันดับ 2 3 อันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการ heal เอากระจก ถ้าเพื่อนๆต้องการให้แทงถึกขึ้น และเพื่อนๆไม่ได้เลือก เพื่อนๆยังแบบไม่ได้อันนี้นะ ใช้อันนี้ก่อนเลยครับนี่นะครับ Scarab Amulet นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ Ferocia ต้องการเพิ่ม shield ใช้มงกุฎปะการังอันนี้นะครับ Antinaya Tiara นะครับสองอันนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีหลักๆเนี่ยสี่อันนี้ที่นัทคิดว่าดีนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆละ ถ้าสมมติเพื่อนๆเป็นทีมที่อ่ะทีมสายฟ้าและยังไม่ได้แลกไอหอกสายฟ้านั้นเพื่อนๆสามารถหยิบอันนี้มาใช้ได้ก่อนนะครับ Silver Star Horseshoe นะครับดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Main Stat หรืออะไร ถ้าเพื่อนๆเล่นทีม shield และเพื่อนๆสามารถสร้าง shield ได้ตลอดโดยเฉพาะอูชานะครับ เพื่อนๆสามารถหยิบอันนี้มาของดี ถ้าเพื่อนๆมีอูชาแล้วเล่นอูชาเป็น main damage หลัก หรือว่าทีมอะไรก็ตามที่มีโล่หนาๆ shield ไม่หาย อันนี้จะกลายเป็น tier S ขึ้นมาทันทีเลยครับ จะดีกว่า Eyeball นะครับ แต่มันอาจจะมีเงื่อนไขในการใช้นะครับ นอกนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะหยิบมาใช้ได้สำหรับใครที่เหมือนกับขี้เหนียวไม่อยากแลกสีแดงเพื่อเอา Wish Remain เพราะว่าใช้ได้ไม่บ่อย สามารถเอานี้มาทดแทนได้นะครับสำหรับซากศพก็คือไอ้มือนี้นะครับ ทดแทนกันได้เพราะนี่มันเพิ่ม rank 1อันนั้นมันเป็น rank 2นะครับ damage ก็จะหายน่าจะ 25%ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ นอกนั้นก็จะมีอะไรปะปาย ถ้าใครต้องการที่จะเร่ง ulti เร็วก็เอานี้แทนนะครับ แทนได้อ่ะเรามาดู Epic หรือว่าสีฟ้านะครับ สีฟ้าอันที่ดีที่สุดเหมือนเดิม Volcanic Disc นะครับ สามารถใช้ทดแทน Eyeball ได้ อันนี้หยิบได้หยิบเลยนะครับ หยิบมาใช้ มันจะทำเพราะ DPS เราอ่ะ มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวมันมี 2 ตัว 3 ตัวอ่ะตัวแรกใส่ Eyeball ใช่ไหมอีกตัวใส่อันนี้ อีกตัวใส่อันอื่น เห็นไหมอันนี้ได้ใช้ยาวๆแน่นอนนะครับสำหรับเขาเรียกว่าธงเนี่ยดีในช่วงต้นเกมนะครับ แต่หลังๆไปเนี่ยหลังๆไปอ่ะการจัดทีมของเราอ่ะเราจะไม่เอาตัว DPS เข้าใกล้กับตัวแท้งนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะโดน AOE หรือโดนระเบิด ฉะนั้นอันเนี้ย late game ไปจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ช่วงต้นเกมสามารถเลือกมาใช้ได้อยู่ ส่วนอันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกได้ก็เอามาใช้ มันไม่จำเป็นที่จะต้องให้เลือดต่ำอันนี้สามารถใช้ได้เลย ถ้าสีฟ้าอันที่ดีที่สุด 3 อันคือ 3 อันนี้นะครับ3อันนี้ดีที่สุด หรือว่าจะเอาอันนี้มาได้สำหรับแท้งได้หมดเลยนะครับ สีฟ้าเพื่อนๆแลกได้อยู่ละ แต่ถ้าจะอัพนัดแนะนำให้อัพ 3 อันนี้นะครับ ถ้าจะอัพอัพไปถึง 12 แล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ดอง แล้วก็รอพวกสีทองกับสีแดงดีกว่า ไม่งั้นมันจะเสียแต้มอัพ artifact แบบฟรีๆนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น list ในการเขาเรียกว่า artifact ง่ายๆนะครับ อัพไปไม่เสียดายแน่นอนนะครับ เชื่อนะเพราะว่านัดพลาดมาเยอะแล้ว แบบพลาดมาเยอะจริงๆสำหรับการอัพ artifact นะแบบเสียดายอย่างเช่นถ้านัดย้อนเวลาไปได้นัดก็จะไม่อัพอันนี้ย้อนเวลาไปได้นัดก็จะไม่อัพอันนี้แบบมันมีหลายอันเลยที่มันแบบเกิดคำถามว่าเฮ้ยเอามาทำไมวะสุดท้ายเอามาอัพก็ไม่ แบบไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเพื่อนๆหลังๆไปเพื่อนๆอัปเกรดเพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันใช้เยอะมากๆนะครับ500เป็นพันอะไรพวกนี้ ซึ่งแต้มเนี่ยมันถือว่าหายาก ถ้าไม่จากร้านค้า weekly ก็จากการสุ่มตัวนั่นเองนะครับอ่ะยังไงวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนมีคำถามนะครับ ถามนัดได้ในไลฟ์นะครับ เพราะว่าเกมมันมีรายละเอียดเบื้องลึกเยอะพอสมควรขึ้นอยู่กับทีมของเพื่อนๆธาตุของเพื่อนๆ comp ของเพื่อนๆด่านที่ใช้ด้วย แต่ไอ้พวกนั้นอะที่นัดบอกไป artifact ที่นัดแนะนำไปได้ใช้แน่นอนนะครับอ่ะยังไงวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม